ศิษยานุศิษย์หลั่งไหลร่วมงานทำบุญทักษิณานุปทานในโอกาสฉลองอายุวัฒนมงคลคล้ายวันเกิดพระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตกิตตปัญโยเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุอายุวัฒนมงคล หกสิบแปด ปีมีศิลปินนักร้องชื่อดังร่วมงานกันอย่างคับคั่งพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลพระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตกิตตปัญโย อายุวัฒนมงคล หกสิบแปด พรรษาณไร่ใจฟ้าตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางมูลนิธิธรรมรักษ์นิเวศวัดพระบาทน้ำพุตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีได้จัดพิธีงานฉลองวันอายุวัฒนมงคล พระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตกิตตปัญโยซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ หกสิบแปด พรรษาณไร่ใจฟ้าฟาร์มตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีได้มีพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลพระราชวิสุทธิประชานาถโดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเดินทางมาเป็นประธานในพิธีฉลองทำบุญอายุวัฒนะพระราชวิสุทธิประชานาถ ภายในงานจัดอย่างยิ่งใหญ่มีศิษยานุศิษย์ศิลปินนักร้องดาราชื่อดังเข้าร่วมงานกันอย่างมากมายและภายในงานพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลพระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่ออลงกตขิตปัญโยเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุในครั้งนี้นายพีรพลปานเกียว นายกสมาคมผู้สื่อข่าวลพบุรีได้นำทีมสมาชิกสมาคมผู้สื่อข่าวลพบุรีเข้าแสดงมุทิตาสักการะอีกด้วยต่อจากนั้นบรรดาศิษยานุศิษย์ได้พากันชมการแข่งขันฟุตบอลทีมใจฟ้าอะคาเดมี่และทีม วี ไอ พี ฟรีอีกด้วยนะครับภาพข่าวโดยลพบุรีโพสต์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วผู้สื่อข่าวพิเศษลพบุรีโพสต์ทีวีลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน